อัลลอฮ์ให้ไม่เท่ากัน อัลลอฮ์ให้ไม่เท่ากันถ้าอัลลอฮ์จะให้เท่ากันก็ทำได้แต่มันเป็นไปไม่ได้เพราะถ้าทุกคนรวยหมดแล้วใครจะใช้แรงงานถ้าทุกคนจนหมดแล้วใครจะลงทุนเพราะนั้นก็ให้แต่ละคนไม่เท่ากัน เราต้องทำใจตรงนี้ด้วยแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากันถ้าหากว่าเราไปมองเขาแล้วเราอิจฉา ริษยาขึ้นมานั่นหมายความว่าเราไม่พอใจแล้วสิว่าอัลลอฮ์ให้เขามากกว่าเรา พอเราเกิดความริษยาขึ้นมาเนี่ยนะครับศรัทธาเราเริ่มสั่นคลอนแล้วเพราะเราไม่พอใจพระเจ้าแล้วนี่ว่าเอ้ยทำไมให้เขามากกว่าทำไมไม่ให้เรา เหมือนกับเขาบ้าง มันเป็นเรื่องของพระองค์อ่ะเพราะเราเรียนรู้มาแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะเป็นของอัลลอฮ์อัลลอฮ์มีสิทธิ์จะให้แก่ใครมากน้อยอย่างไรให้เท่าไหร่ก็ได้เรื่องของพระองค์ เพราะนั้นมองในสิ่งที่เรามี นะครับอย่าไปมองในสิ่งที่คนอื่นเขามี เดี๋ยวเราก็จะเกิดความริษยาแล้วความศรัทธาของเราก็จะสั่นคลอน เด็กผู้หญิงคนหนึ่ง วัยรุ่น อยากจะได้รองเท้าคู่ใหม่ที่เพื่อนใส่ไปอวดที่โรงเรียน คู่สี่พันกว่าบาทเหยียบขี้หมาเหม็นเหมือนกันกับรองเท้าคู่ละสามร้อย บอกพ่อบอกแม่ให้อยากจะซื้อนะครับ แม่พ่อแม่ไม่ซื้อให้ เพราะว่าไม่เห็นมีความจำเป็นอะไร รองเท้าก็มีตั้งสามสี่คู่ ก็ฟัดก็เฟียดไม่พูดกับพ่อแม่ตั้งหลายวัน หงุดหงิดมีแต่ความทุกข์หน้าตาบึ้ง นะครับวันหนึ่งนั่งอยู่ที่นอกชาน เห็นขอทานคนหนึ่งเดินมานะครับขาขาด กระโปกกระเพกมา เห็นสภาพนั้นแล้วนึกได้อัลฮัมดุลิลลาห์อัลลอฮุอักบัร เขาไม่มีขา ไอเรามีขารองเท้าก็ยังมีอยู่ คนนั้นเขาไม่มีขาไม่มีโอกาสได้ใส่รองเท้าเรายังมีรองเท้า นึกขึ้นมานี้ได้วิ่งเข้าไปในบ้านขอโทษพ่อขอโทษแม่ความสุขก็กลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งเพราะนั้นอย่าไปมองไอ้คนอื่นที่เขามีมองตรงที่เรามีแล้วขอบคุณพระผู้เป็นเจ้า อย่าไปคิดว่าคนมีมากกว่าเราเขาจะมีความสุข นะครับถ้าเราไปคิดว่าเขามีมากกว่าเราแล้วเราไม่พอใจเขาความทุกข์ก็จะเข้ามาในใจเราทันที นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราไม่ฟุ่มเฟือย เราก็มีสิทธิ์ที่จะเก็บออมแล้วได้ในสิ่งที่เราอยากได้ค่อยๆเก็บค่อยๆสะสมไป เมื่อเหลือแล้วนะครับจ่ายซะกาตอันนี้ถือเป็นหน้าที่ละไม่ได้เป็นความสมัครใจ นะครับไม่ได้คิดว่าจะทำอย่างไรก็จะจ่ายเท่าไหร่ก็จ่ายได้แต่อันนี้เป็นหน้าที่เหมือนกับการจ่ายภาษีพงดเก้าสิบเอ็ด นะครับซึ่งเราจะมาเรียนรายละเอียดกันนะครับผู้มีหน้าที่ต้องจ่ายซะกาตอันนี้ต้องเป็นมุสลิม เพราะการจ่ายซะกาตเนี่ย คือการปฏิบัติศาสนกิจที่แสดงความจงรักภักดีต่อพระพุทธเจ้าด้วยการควักทรัพย์สินของตัวเองที่มีถึงขีดกำหนดเนี่ยออกมาให้ แสดงความจงรักภักดีหรือปฏิบัติศาสนกิจต่อพระเจ้าด้วยทรัพย์ละหมาดทำด้วยร่างกาย ซะกาตทำด้วยทรัพย์ ที่ทุกคนชอบหวงแหนกัน เพราะฉะนั้นคนที่จะจ่ายซะกาตนั้นต้องเป็นมุสลิมถ้าไม่เป็นมุสลิมไม่ต้องทำเพราะว่าไม่ได้ศรัทธาในพระเจ้า อันที่สองก็คือว่าต้องบรรลุนิติภาวะ หมายถึงเข้าสู่ภาวะความเป็นผู้ใหญ่ตามหลักการศาสนาอิสลาม ก็คือว่าหากเด็กผู้ชายเริ่มมีอาการฝันเปียกถือว่าเข้าเกณฑ์วัยผู้ใหญ่แล้ว หากมีทรัพย์สินถึงขีดกำหนดที่ศาสนากำหนดไว้ต้องจ่ายซะกาต สำหรับเด็กผู้หญิงถ้าเริ่มมีประจำเดือนหากมีทรัพย์สินครบกำหนดที่ศาสนาวางเอาไว้ก็ต้องจ่ายซะกาต นะครับ อันที่สามก็คือว่าต้องเป็นเจ้าของทรัพย์สิน แม้สติปัญญาอาจจะยังคิดคำนวณไม่เป็นเขาต้องมีผู้ดูแล ผู้ดูแลทรัพย์สินผู้พิทักษ์เนี่ยก็จะต้องทำหน้าที่ในการจ่ายซะกาตให้ นะครับ อันที่สี่ก็คือว่ามีทรัพย์สินถึงพิกัดที่กำหนดก็คือว่ามีมูลค่าเท่ากับราคาทองคำหนัก ห้าจุดหก บาท วันนี้ทองคำบาทละเท่าไหร่ ไปดูในท้องตลาด นะครับแล้วก็เอา ห้าจุดหก คูณ เราสำรวจทรัพย์สินของเราดูว่ามีถึงกำหนดขีดนี้ไหม นะครับ อันที่ห้าก็คือว่าถือครองทรัพย์สินครบหนึ่งปีจันทรคติสามร้อยห้าสิบสี่วันคือครบสามร้อยห้าสิบสี่วันปุ๊บต้องจ่ายซะกาตทำทุกปี นะครับถ้ามีทรัพย์สินถึงขีดกำหนดอันนี้เรามาดูนะครับว่าทรัพย์สินที่ต้องนำมาจ่ายซะกาตมีอะไรบ้าง ประการแรกก็คือหนึ่ง เงินหมายถึงเงินสด ที่อยู่ในกระเป๋าเรา ที่อยู่ในบัญชีธนาคารกี่ธนาคารก็แล้วแต่ แอบซ่อนคนที่บ้านเอาไว้ถ้าเป็นของเราเราซ่อนซ่อนเองเรารู้ว่าเท่าไหร่ เมื่อเรารู้เรารู้ เอามารวม ไม่เฉพาะเงินสดอย่างเดียวนะครับเงินที่เป็นโลหะ โลหะเงินเนี่ยถ้ามันมีมูลค่าต้องเอามารวมด้วย หนึ่งรายการแล้วนะ รายการที่สองก็คือทองคำ ทองคำแท่งทองคำรูปพรรณ นะครับเพราะอะไรเพราะทองคำเนี่ยมันมีสภาพคล่องสูงทองคำจริงๆแล้วมันก็คือเงินทุกวันนี้คนเราเนี่ยซื้อทองคำเพื่อที่จะออมเอาไว้ เวลายามต้องการเงินไปลงตึงไปร้านทองได้เงินมาทันทีสภาพคล่องมันสูง เพราะนั้นก็ต้องเอามาคิดคำนวณด้วย ทองแท่งทองรูปพรรณ ไอ้ที่ห้อยคออยู่ใส่ข้อมงข้อมือใส่ตุ้มหงตุ้มหูแม้กระทั่งถ้ามีจำปิ้งทองคำเป็นมรดกตกทอดมาคุณพ่อคุณแม่ให้ก็ต้องเอามาชั่งเอามาคิดด้วย นะครับอันที่สามก็คือสินค้า ที่เป็นของเรา ถ้าเขามาฝากวางขายไว้ไม่ใช่ของเราไม่ต้องเอามาคิดเพราะไม่ใช่ของเรา แต่ถ้าเป็นของเราสินค้ามันมีสภาพคล่องมันสามารถแปลงเป็นเงินได้ถ้าหากว่าขายส่งก็คิดราคาขายส่ง ขายปลีกก็คิดราคาขายปลีก นะครับงั้นต้องคิดคำนวณ เรามีสินค้าของเราอยู่ในสต็อกเท่าไหร่เพราะมันสามารถแปลงสภาพเป็นเงินได้มันเป็นทรัพย์สินอย่างหนึ่ง อันอันประการถัดไปก็คือหุ้น ซื้อหุ้นเอาไว้นะครับหุ้นปตทหรือหุ้นเทมาเซก เช็คราคาหุ้นวันที่เราจ่ายซะกาตว่าราคาเท่าไหร่เอามารวม รวมเสร็จแล้วลบด้วยหนี้ ไม่ใช่หนี้ทั้งก้อนนะฮะหนี้ที่เราจะต้องชำระ ในเดือนที่เราจะจ่ายซะกาตไปกู้เงินเข้ามาหนึ่งล้านบาทเพื่อปลูกบ้านต้องผ่อนเดือนละ หมื่นห้าพัน สมมุติว่าเดือนธันวาเราต้องจ่ายซะกาตนะครับงวดเดือนธันวาน่ะ เงินผ่อนบ้านเนี่ยเป็นหนี้ที่ต้องเอามาลบค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าอะไรต่างๆเอามาลบ นะครับเมื่อลบหนี้ไปแล้วเนี่ยดูซิว่ามีมูลค่าเท่ากับราคาทองคำหนัก ห้าจุดหก บาทไหม ถ้าหากว่าถึงก็มีหน้าที่อันนี้เป็นหน้าที่นะย้ำกันนะครับว่าต้องจ่ายซะกาต สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากว่าไม่จ่ายซะกาตมีอะไรไหม มีดิครับ คำสั่งที่พระพุทธเจ้ากำหนดเอาไว้ให้ปฏิบัติถ้าฝ่าฝืนถือเป็นบาป ยังไม่ต้องทำชั่วนะครับ คำสั่งที่พระเจ้าใช้แล้วไม่ปฏิบัตินี่ถือเป็นบาปโดยปริยาย ละหมาดซะกาตศีลอดไปทำฮัจญ์อันนี้เป็นหน้าที่ที่พระเจ้ากำหนดต้องทำถ้าไม่ทำก็ถือว่าเป็นบาปเหมือนกับเราไม่จ่ายภาษีพูดง่ายๆก็มีโทษเขาจับได้ก็ต้อง ถูกกรมสรรพากรฟ้องร้องปราบภาษีบวกกับดอกเบี้ย ค่าปงค่าปรับอีกสารพัด แต่ถ้าหากว่าเราไม่จ่ายซะกาต สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับไอ้ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เราไม่จ่ายซะกาตเนี่ยมันก็เป็นเสมือนกับขี้จิ้งจกที่ตกลงไปในแก้วน้ำที่สะอาด เราหากินมาสุจริตไม่เคยคดโกงใครเลยแม้แต่สตางค์แดงเดียว พอสิ้นปีเราไม่จ่ายซะกาตหมายความว่าเรายักยอกทรัพย์สินที่อัลลอฮ์ให้แก่คน